สวัสดีค่ะ ท่านใดกำลังมองหาที่ดินเปล่าใกล้แยกใบพัดแม่มาลัยปาย วันนี้มีที่ดินเปล่าเนื้อที่ ห้า ไร่นะคะ ห่างแยกใบพัดแม่มาลัยปายเพียง แปดร้อย เมตรค่ะ ตรงนี้เป็นถนนเข้าที่ดินนะคะ จะขนานกับถนนเลียบคลองชลประทานสายใหญ่ค่ะ โซนหน้าที่ดินจะมีลำไยสี่ต้นนะคะ แล้วก็จะมีเพิงหนึ่งหลัง เพิงตรงนี้สามารถทำเป็นออฟฟิศหรือบ้านอยู่อาศัยได้นะคะ ถัดจากเพิงเข้าไปด้านหลังจะเป็นสวนค่ะ พื้นที่สวนค่ะ มีร่องระบายน้ำจากชลประทานเข้าไปในที่ดินด้วยนะคะ ที่สวนตรงนี้เจ้าของให้ชาวบ้านเช่าปลูกสวนมันฝรั่งนะคะ ตอนนี้เก็บเกี่ยวแล้วค่ะ มีบ้านเพื่อนบ้านอยู่ติดกับที่ดินฝั่งซ้ายนะคะ ตรงที่ดินอากาศดีค่ะ อากาศโล่ง มองเห็นวิวดอยชัดเจนด้วยนะคะ ห่างถนน หนึ่งศูนย์เก้าห้า แม่มาลัยปายเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ ห่างแยกบายพาสแม่มาลัยปายเพียง แปดร้อย เมตรค่ะ ห่างตลาดแม่มาลัยแหล่งชุมชนขนาดใหญ่ สามจุดห้า กิโลนะคะ เดินทางเพียง สี่สิบ นาทีจากสนามบินเชียงใหม่ค่ะ ตรงท้ายที่ดินสามารถมองเห็นถนน หนึ่งศูนย์เจ็ด เชียงใหม่ฝางได้ด้วยนะคะ เห็นชัดเจนเลย เห็น อ่า ปั๊มปตท.ที่มีศูนย์อาหาร เค เอฟ ซี คาเฟ่อเมซอน และมีเซเว่นด้วยค่ะ ขายเหมาที่ ห้าไร่สิบล้านบาทนะคะ สนใจติดต่อตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ